สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ น้องใยหม่อนและครอบครัวก็ได้มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ Phuket นะคะ ซึ่งอยู่ติดทะเลเลยละ นี่เดินเล่นใหญ่เลยนะคะ อันนี้เป็นบริเวณลานจอดรถ แล้วก็ตรงนี้เป็นบริเวณทางเข้าก็จะมีสนามกีฬาอยู่ด้านหน้านะคะ อุ้ยล้ม อุ้ยล้มเลยนะคะเนี่ย อควาเรียม Phuket นะคะ นี่ โอ้โห ไม่ได้มาแถวนี้นานเลยตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ ปลาอยู่ไหนนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวจะเข้าไปข้างในกันแล้วนะคะ เข้าไปข้างในกัน โอเค ทางนี้ค่ะลูก ทางนี้ โอ้โห มีกระดูกปลาวาฬด้วยนะคะเนี่ย ตัวใหญ่มากๆเลย หืม หืม เดี๋ยวไปซื้อให้ข้างในนะ อันนี้เขาขายนะ <laughs> ฮะ ปลาข้างบนก็มีนู่น
แอปเปิลออมีอยู่ว่า
อ๋อ ปลา อุ้ย อันนี้ด้วยเหรอ โอ้โห อ่า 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 แต่ก่อนที่จะเข้าไปข้างในนะคะ ไปห้องน้ำก่อนค่ะ เปลี่ยนเพิร์สค่ะ <laughs> เราเข้ามาข้างในกันแล้วนะคะ ตอนนี้นะ
ว้าว
โอเค ออกจากอุโมงค์มาแล้วนะคะ ก็มาดูปลาแถวนี้ อันนี้เป็นเหมือนปลาปลากระเป้าเลยอะ อ่า จริงๆด้วย ปลาปลากระเป้าจมูกแหลมนะคะ ปลาปลากระเป้าหนามทุเรียน น้องหนามทุเรียน ส่วนอันนี้นะคะ เป็นปลาปลากระเป้าลายแผนที่ค่ะ โอ้โห ไหนเนาะ ในแผนที่ประเทศอะไรบ้างเนี่ย ตอนนี้ยายหม่อนก็กำลังขับเรืออยู่นะคะ โอ้
ก็ปลาวาฬ
โอ้ อะไรเนี่ย
คือช่วยกันไง
ช่วยกัน ช่วยกัน
ช่วยกันทั้งสองคนเล่น ไหมเนี่ย
อ๋อ อุ้ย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 
อ้าปากด้วย ดึกดึกดึก
อุ้ย อ้าปากไหมอ้าปากไหม
กึกกึก
ไหนทำตรงไหนอ้าปาก กดตรงนี้ใช่ไหมคะ
ก็ตอนนี้ สวัสดี
อ่า
ช่องใยหม่อนชวนเที่ยว
อ่าสวัสดีจ้าไงวะ ไหนลองดูซิ
เออ ดูสิ
สวัสดีค่ะ วันนี้ พบกับช่องใยหม่อนชวนเที่ยว
เย้
เย้
อันนี้หมุนขึ้นลงไง มันจะกิน ระวังมันถ่ายรูปเลย จะกินใยหม่อน
กินหัว
ไปไหนอ่ะ
ตาย ตาย ไม่พี่ยืนตัวตรงไม่ต้องโน้มไป เออ เย้ อุ้ยหล่อ เย้ ว้าว
เอาไหมนะลูก นี่คือขยะในทะเล นี่แบบนี้เป็นพลาสติกไม่ไม่ละลายนะ
ใช่
ต้องทิ้งลงถังขยะ
นี่นะคะ ขยะพลาสติกกับเต่าทะเลนะคะ คือมันขยะพวกนี้มันจะเป็นอันตรายต่อสัตว์นะ เห็นไหม พอมันลงไปอยู่ใน ในทะเลอย่างนี้ ก็อาจจะทำให้เต่าสัตว์ทะเลกินเข้าไป แล้วก็เป็นอันตรายกับเขาได้นะคะ
วาน challenge เกม ต่อกระดูก นี่ยายมอนดูนี่
อันนี้ก็จะเป็นพวกกระดูก กระดูกอะไรคะคุณพ่อ
กระดูกวาฬครับ
กระดูกปลาวาฬนะคะ
วาฬครับ ไม่ใช่ปลา
อ๋อ กระดูกวาฬนะคะ ภาษาใต้ก็คือกระดูกโบนั่นเอง
ไม่ใช่กระดูกโบ
<laughs> โอ้ ตัวยาวมากเลยเนาะ แบบยาวยาวน่ากลัวมาก นี่คือกระดูกวาฬนะคะ โอ้โห นี่กระดูกวาฬนะคะ ให้ลูกยืน ให้ลูกยืน
นี่ นี่ พยูน โอเค จบทริปของวันนี้แล้ว
เอาล่ะ เดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันแล้วนะคะ
อย่าลืมฝากกดติดตามช่องใยหม่อนชวนเที่ยวด้วยนะครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายกัน บ๊ายบายกันง่วงแล้ว
ง่วงแล้ว
เออ บ๊ายบาย
ไปนอน